สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาส่งงานกับลูกค้ามองดู IT นะครับ ก็เป็น X360 สีม่วงขาวหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังส่งงานลูกค้า ให้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะบิน test ให้ดูนะครับ แล้วก็ ลูกค้าโทรมาแจ้งนะครับกลางอากาศว่าจะให้เปลี่ยนชุด head ให้เป็นอลูแล้วก็ชุดหางให้เป็นอลูแต่ว่าตอนนี้มันเป็นพลาสติกอยู่นะครับ ชุดหางเป็นพลาสติก แล้วก็ชุด head เป็นพลาสติก แต่ว่าวันนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้เพื่อนๆ แล้วก็ให้เจ้าของฮอเนี่ยดูนะครับ หรือว่าลูกค้านะครับ ให้ดูว่าตอนนี้คือมันบินได้หมุนอยู่ในแกนแล้วนะครับ บินเดินทางรอบอยู่ประมาณ 65 นะครับ แล้วก็ใช้วิทยุเป็น T6J นะครับ ใหม่ๆกิฟเลยนะครับตัวนี้ วิทยุ T6J แล้วก็ในส่วนของชุดไฟ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเทพๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดไฟกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับในส่วนของชุดไฟเจ้าตัว X360 นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ผมจัดให้เนี่ย ผมทำให้อย่างเทพๆนะครับ ไม่ได้ทำแบบว่า เอาชุดไฟแบบ พอใช้ได้มาใส่นะครับ หรือเป็น low grade นะครับ อันนี้ผมใส่ให้แต่ละอย่างเนี่ยคืออย่างดีเลยนะครับ ก็จะมี speed นะครับ Platinum 60 แอมป์ Hobby Wing นะครับ speed ตัวเนี้ยมันจะมี soft start ด้วยนะครับ เวลาที่เราเล่นฮอเนี่ย เวลาเร่งขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่กระชากนะครับ แล้วมันจะมี glove นะครับ เปิดรอบ นะครับ เวลาที่เราเล่น 3B หนักๆด้วย เอามาบิน hop เดินทางรอบก็จะนุ่มๆนุ่มๆนะครับ บินแบบว่าถ้าเกิดว่ารอบมันไม่นุ่มรอบมันกระชาก ขึ้นลงขึ้นลงหางมันก็จะปัดด้วยนะครับ speed ตัวนี้คือตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มอเตอร์นะครับเป็นของ ALZ 1800 kV นะครับ servo ยกพีทกันหางไม่ต้องพูดถึงนะครับ glass นะครับ glass แล้วก็ servo กันหางนะครับ ก็จะเป็นของ Glass เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กล่อง mini K-bar น้ำเงินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ฮอตัวนี้ก็จะเป็นสายพานนะครับ เป็นหางสายพาน ประกอบเพิ่งเสร็จเมื่อคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เก็บชุดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการเล่นนะครับก็เปิดวิทยุนะครับ แล้วเราก็สับโฮนตัวนี้เข้ามานะครับ อันนี้เป็นการตัดรอบนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะใช้เป็น 1,350 มิลลิแอมป์นะครับ เป็น 6 เซลล์ หลังจากที่เซตตัวแล้ว swap plate มันก็จะกึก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 นะครับ แล้วเราก็ใส่ canopy เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วแล้วเราก็ทำการบินนะครับ ก่อนบินก็ดูสรีระของฮอก่อนนะครับ ยกขึ้นมาแล้วนะครับ กับ X360 นะครับ นิ่มๆ นุ่มๆ เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหมุนอยู่ในแกนหรือเปล่านะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ บิน hop เดินทางนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นบิน hop เดินทางนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ 3D นะครับ การต่อสายเข้ากับตัว Receive นะครับ จะต่อเป็นระบบธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น S-Bus นะครับ เพราะว่า Receive เป็นของแท้นะครับของ T6J แค่ Receive ตัวเดียวก็ประมาณ 1,750 บาทนะครับ วิทยุตัวหนึ่งนะครับ 5,000 กว่าบาทเกือบ 6,000 นะครับ ก็ ผมก็เล็งๆอยู่นะ T6J จะเอามาเล่นแล้ว มันเบาดีนะครับ แล้วก็กระชับมือดี เวลาบิน 3D เนี่ย ผมว่ามันน่าจะคล่องดีนะฮะ บิน hop เดินทางนะครับ nose in นะครับ หันไปทางขวานะครับ หันไปทางซ้ายนะครับ หันหางเข้ามานะครับ หันหัวไปทางซ้าย หันหัวไปทางขวานะครับ หันหัวเข้ามา เวลาที่เราเปิดรอบน้อยๆนะครับ พอบินได้เนี่ย จะทำให้ประหยัดแบตไปเยอะนะครับ แล้วเวลาในการบินก็จะมากขึ้นนะครับ อาจจะถึง 4 นาทีหรือ 5 นาทีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบิน hop เดินทางเราไม่ต้องเปิดรอบแรงมากนะครับ เอาแค่พอบินได้นะครับ กับ X360 เนี่ย blade จะยาวกว่า 360 เพราะฉะนั้นการเกาะอากาศค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ โอเค ลงจอดนะครับ ครับก็บินให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว แล้วก็ให้ลูกค้าดูแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ว่าแต่ว่ายังส่งให้ลูกค้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะต้องรอชุด head ให้เป็นอลูแล้วก็ชุดหางเป็นอลูแล้วก็เดี๋ยวผมจะบินถ่ายคลิปสั้นๆ ส่งให้ลูกค้านะครับ ก็จะไม่มาลง YouTube ละเพราะว่าถือว่าลำเนี้ยก็บินได้ปกติแล้วจะเปลี่ยนชุด head ชุดหางนะครับ ก็มันก็ไม่ต่างอะไรกันนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ส่งงาน X360 เรียบร้อยนะครับ กับลูกค้ามองดู IT นะครับ เสร็จสิ้นกันไปนะครับ กับสีม่วงขาว X360 สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากได้เฮลิคอปเตอร์สักลำนะครับ เอาไว้เล่นนะครับ บินง่ายๆเพลินๆเวลายามว่างนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาด ไม่มีอะไรทำก็หาฮอไปเล่นสักลำนะครับ เอาไว้บินแก้เหงานะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ เราก็อาจจะหาที่โล่งๆสักที่หนึ่งที่เราเอาไปบินพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หรือว่าถ้าใครยังบินไม่เป็นนะครับ ช่วงนี้ GPS ก็ไม่มี แต่ก็ผมเวลาผมเซตให้นะครับ ผมจะเซตแบบง่ายๆนะครับ รอบนุ่มๆ บินแบบมือใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่หลาย ๆ คนก็ผมคิดว่าน่าจะบินได้นะครับ ถ้าเคยเล่นฮอมาบ้างแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ